ก็นี่ก็คือรถด่วนดำ 630 นะครับ ก็ล้อหลีกกับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 7 กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย รถก็ได้นำหน้ารถเร็ว 111 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ส่วนรถเร็ว 111 ณ ขณะนี้นะครับ รถเพิ่งผ่านสถานีรถไฟหัวงิ้วมานะครับนะล่าช้ามาทั้งหมด 72 นาที ไม่รู้ว่าจะมาถึงตอนไหนนะครับนะ อันนั้นครอบครัวหรือเปล่า 3 คนพ่อแม่ลูก ต้องระวังนะครับ เพราะว่ารถด่วนพิเศษที่ 7 เนี่ย รถไม่จอดชุมแสงนะครับ รถผ่าน นะครับ ก็หลังจากที่ผ่านชุมแสงไปแล้วนะฮะ ด่วนพิเศษที่ 7 ก็จะไปจอดทีที่สถานีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัย บ้านปิ่นนครลำปาง ขุนตาลำพูนและเชียงใหม่นะครับ เป็นสถานีปลายทางทั้งหมดของขบวนรถ นะครับ ก็ลงคลิปได้ตามปกตินะครับ แต่ในสถานีเขาจ้องจะเล่นผมอยู่ นะครับ ต้องบอกว่าถ่ายเล่นๆนะฮะ ไม่ได้ถ่ายเอาไปลงสื่อโซเชียล โอเค มานะครับ เจ้าแห่งความไว รถด่วนพิเศษที่ 7 กรุงเทพเชียงใหม่ บางทีผมพูดดังบางทีผมพูดเบา ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับนะ รถผ่านนะครับ รถไม่จอด นะครับ นี่คือรถด่วนพิเศษนะครับ ไม่ใช่รถเร็ว 111 แต่ก็แซงหน้า 111 มาไปที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน นะ สองขบวนนี้แซงกันอยู่แล้ว โอเค มาแล้วครับ ธงเขียวผ่านครับ เจ้าแห่งความไวนะครับผม ไปอย่างไวนะฮะ